ผมบังวิวครับพี่
หนึ่ง สอง
รุ้งตอนสมัยอยู่ที่นิวยอร์กก็เป็นช่างภาพค่ะใช้ชีวิตที่มีอิสระ มีพื้นที่ที่ตัวเองได้แบบได้เติบโตได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดังนั้น การที่รุ้งกับอู๊ดวัยที่ต่างกันมันไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆมันก็คือต่างคนต่างไม่มีกรอบแล้วก็มารักกันมีช่วงเวลาที่ได้รู้จักได้เติบโตความสัมพันธ์จนวันหนึ่งมันกลายเป็นว่าคนหนึ่งมันแบบมันอยากจะเดินไปมากกว่านี้แต่อีกคนนึงมันยังแบบ มันยังไม่ใช่ timing ของชีวิตเขาอะค่ะ timing ของสองคนมันไม่พอดีกันมันจะมีช่วงที่แบบ มาใกล้ๆกันแล้วก็สวนกันไป